เรียนออนไลน์ by ครูก้อง หน่วยการเรียนรู้ปลอดภัยไว้ก่อน ตอนกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ
อ้าว สวัสดีครับเด็กๆทุกคนกลับมาเจอกับครูก้องอีกแล้วนะครับ กับการเรียนออนไลน์ และในสัปดาห์นี้ เราจะเรียนรู้กันในหน่วยการเรียนรู้เรื่อง ปลอดภัยไว้ก่อน แต่ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้กันนะครับ วันนี้คุณครูมีกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะนะครับ โดยให้เด็กๆเต้นประกอบเพลง Let's Star Jump ไปกันเลย
Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. To this song. Jump forward, jump back now. Jump forward, jump back now. Jump forward, jump back now. To this song and shuffle. Shuffle, shuffle your feet, shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle your feet, shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle your feet. Jump left and jump right now. Jump left and jump right now. Jump left and jump right now. To this song and shuffle. Shuffle, shuffle your feet, shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle your feet, shuffle, shuffle. Shuffle, shuffle your feet. Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. To this song, to this song, to this song.
Star Jump Let's Star Jump Let's Star Jump Let's Star Jump เป็นอย่างไรกันบ้างครับ สนุกกันใช่ไหมครับ เดี๋ยวเราจะนั่งพักกันสักครู่หนึ่ง ระหว่างนั่งพัก เราไปเรียนรู้คำศัพท์จากเพลงนี้กันเลยครับ เด็กๆอ่านออกเสียงตามคุณครูเลยนะครับ ดวงดาว star S T A R star star แปลว่า ดวงดาว กระโดด jump jump J U M P jump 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 แปลว่า กระโดด วันนี้นะครับเราได้เรียนรู้คำศัพท์ไปแล้ว2คำศัพท์นะครับผมคำแรกคือ star star แปลว่า ดวงดาวนะครับ อีกหนึ่งคำ jump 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 แปลว่า กระโดด และคุณครูมีกิจกรรมสนุกๆให้เด็กๆได้ทำกันนะครับ และกิจกรรมนั้นก็คือ ให้เด็กๆวาดรูปดวงดาว หลายๆดวงก็ได้นะครับ พร้อมกับระบายสี เด็กๆจะใช้สีเทียน สีชอล์ก สีไม้ สีน้ำ หรือสีอะไรก็ได้นะครับ ระบายให้สวยงามเลย แบบนี้เลยนะครับ ระบายให้ครบทุกดวงที่นักเรียนวาดไว้เลยนะครับ แล้วเขียนคำศัพท์ S T A R star แบบนี้นะครับ จากนั้นถ่ายรูปคู่กับผลงานแล้วส่งให้คุณครูทางไลน์สำหรับกิจกรรมนี้นะครับ เป็นกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะ ก่อนที่เราจะไปพบกันในกิจกรรมเสริมประสบการณ์นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเต้นเพลงและ Star Jump อีกหนึ่งรอบ แล้วเราก็ไปเจอกันในกิจกรรมถัดไปนะครับ ไป
Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump. To this song. Jump forward, jump back now. Jump forward, jump back now. Jump forward, jump back now. To this song and shuffle. Shuffle, shuffle your feet, shuffle, shuffle.
ให้เด็กๆวาดรูปดวงดาว เด็กๆจะวาดกี่รูปก็ได้นะครับ แล้วก็ระบายสี เด็กๆสามารถใช้สีน้ำ สีเทียน สีเมจิก สีชอล์ก หรือสีอะไรก็ได้นะครับ เลือกสีตามใจชอบของเด็กๆเลย แล้วก็ระบายสีดวงดาวของเด็กๆ ให้สวยงามแบบนี้ แล้วเขียนคำศัพท์ ภาษาอังกฤษคำว่า star S T A R star แล้วถ่ายรูปคู่กับรูปภาพส่งมาให้คุณครูแบบนี้นะครับ
Let's start jump, let's start jump. Let's start jump, let's start jump.
Let's star jump, let's star jump. To this song, to this song, to this song.